ด่วนสถานการณ์ร้อนแรงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังทวีความตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อกระแสข่าวการเมืองและความมั่นคงพุ่งเป้าไปที่ชื่อของฮุนเซนผู้นำเขมรที่ถูกจับตาว่าอยู่ในภาวะจนมุมหนีไม่ออกท่ามกลางแรงกดดันรอบด้านจากนานาชาติ โดยเฉพาะอาเซียนที่เริ่มส่งสัญญาณชัดเจนในการหนุนแนวทางรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค ขณะที่ไทยกลายเป็นศูนย์กลางของการยอมรับในข้อมูลและท่าทีที่โปร่งใสตรงกันข้ามกับกระแสอื้อฉาวที่โหมกระหน่ำฝั่งเขมรอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวลือข่าวปลอมและการบิดเบือนข้อมูลถูกเผยแพร่อย่างหนักในโลกออนไลน์จนกลายเป็นประเด็นระดับภูมิภาคหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามถึงแหล่งที่มาและเจตนาของข้อมูลเหล่านี้ โดยเฉพาะกรณีที่เกาหลีใต้ประกาศแบนกลุ่มและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการบิดเบือนข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยเขมรการตัดสินใจของเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลในระดับสากลต่อการใช้ข้อมูลเท็จเป็นเครื่องมือทางการเมืองและความมั่นคง บรรยากาศในอาเซียนเองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจากเดิมที่พยายามรักษาความเป็นกลางและหลีกเลี่ยงการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิกแต่ครั้งนี้หลายชาติเริ่มแสดงจุดยืนที่ชัดขึ้นว่า ความมั่นคงของภูมิภาคไม่อาจถูกบั่นทอนด้วยการบิดเบือนความจริงหรือการปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งไทยได้รับการมองว่าเป็นฝ่ายที่ยึดหลักการสื่อสารอย่างมีความรับผิดชอบมีการเปิดเผยข้อมูลตามกลไกระหว่างประเทศและให้ความร่วมมือกับอาเซียนอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันฝั่งเขมรถูกกระแสข่าวเชิงลบถาโถมอย่างหนักทั้งเรื่องความไม่โปร่งใสการควบคุมสื่อและการใช้วาทกรรมแข็งกร้าวต่อประเทศเพื่อนบ้านสถานการณ์นี้ทำให้ผู้นำเขมรตกอยู่ในภาวะคล้ายโคม่าในทางการเมืองคือยังคงอยู่ในตำแหน่งแต่ขยับตัวได้ยาก ถูกจำกัดทางเลือกและเผชิญแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวันการหนีออกจากวงล้อมทางการทูตและกระแสสังคมโลกแทบเป็นไปไม่ได้ เสียงจากประชาคมระหว่างประเทศเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนักวิชาการหรือสื่อกระแสหลากหลายฝ่ายชี้ว่าการบิดเบือนข้อมูลไม่เพียงทำลายความเชื่อมั่นระหว่างรัฐแต่ยังสร้างความแตกแยกในสังคมและเสี่ยงต่อความรุนแรงในระยะยาว การที่เกาหลีใต้ตัดสินใจแบนกลุ่มบิดเบือนจึงถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของการปกป้องพื้นที่ข้อมูลข่าวสารและอาจกลายเป็นแรงกดดันให้ประเทศอื่นๆดำเนินมาตรการในทิศทางเดียวกัน สำหรับไทยสถานการณ์นี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญทั้งในด้านการทูตความมั่นคงและการสื่อสารกับประชาคมโลกรัฐบาลไทยพยายามเน้นย้ำถึงการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีการเจรจาและการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ท่าทีที่สุขุมและสม่ำเสมอทำให้ไทยได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศในอาเซียนรวมถึงพันธมิตรนอกภูมิภาคที่ต้องการเห็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือไม่ใช่ความขัดแย้ง กระแสอื้อฉาวที่เกิดขึ้นฝั่งเขมรยังส่งผลต่อเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของประเทศนักลงทุนเริ่มชะลอการตัดสินใจภาคธุรกิจเผชิญความไม่แน่นอนขณะที่ประชาชนภายในประเทศเองก็เริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางและอนาคตของชาติเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์แม้จะถูกควบคุม แต่ก็ยังเล็ดลอดออกมาสะท้อนความกังวลและความอึดอัดของสังคม ในมุมของอาเซียนการสนับสนุนไทยไม่ได้หมายถึงการเลือกข้างแบบเผชิญหน้าแต่เป็นการย้ำหลักการร่วมกันว่าความจริงความโปร่งใสและความร่วมมือคือหลักฐานของภูมิภาคหากปล่อยให้การบิดเบือนข้อมูลกลายเป็นเรื่องปกติวันหนึ่งอาจย้อนกลับมาทำร้ายทุกประเทศสมาชิก ความเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนไปยังผู้นำเขมรว่าเส้นทางเดิมอาจไม่สามารถเดินต่อไปได้อีก สถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะทุกการตัดสินใจในช่วงเวลานี้อาจกำหนดทิศทางของภูมิภาคในระยะยาวฮุนเซนจะสามารถฝ่าวงล้อมแรงกดดันนี้ไปได้หรือไม่อาเซียนจะรักษาความเป็นเอกภาพท่ามกลางความตึงเครียดได้แค่ไหน และบทบาทของประเทศนอกภูมิภาคอย่างเกาหลีใต้จะขยายตัวมากขึ้นหรือไม่ล้วนเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือยุคที่ข้อมูลเท็จถูกใช้เป็นอาวุธกำลังถูกท้าทายอย่างจริงจังประเทศต่างๆเริ่มตระหนักว่าความมั่นคงไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบหรือโต๊ะเจรจาแต่อยู่ในพื้นที่ข้อมูลข่าวสารด้วยและในเกมนี้ผู้ที่ยืนอยู่บนความจริงและความรับผิดชอบ ย่อมได้เปรียบมากกว่าเสมอขณะที่ผู้ที่เลือกเส้นทางบิดเบือนอาจต้องเผชิญกับทางตันที่หนีไม่ออกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้